รถใครเป็นไรนั่นน่ะ อยู่ไหมมีแต่เสียงเพลงอยู่ เจ้าของไปไหนอ่ะ เสียงเพลงอยู่บนรถน่ะเอาแล้วเจ้าของหายไปไหนล่ะ รถใคร นู่นบีรถมาช่วยแล้ว <coughs> ผู้ชมฝนตกแล้ว โอ้ยดูสิ ดูทางสิ อืมทาง ดูรถไอ้นั่นมันตกถนน กำลังจะดึงกันอยู่ นู่นน่ะ โอ้ ฝนตกแล้ว ดูทางสิ มันจะดึงได้ไหมนั่นน่ะ นู่นน่ะรถตกถนนน่ะ <coughs> โอ้ยดูทางสิ อืม โอ้ยเส้นทาง ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝน โอ้ ดูสิ จะดึงได้ไหมเนี่ย ฝนตกหนักมากเลย ได้ร่มมาด้วยนี่ นู่นน่ะรีบๆไกลมากเลย ฝนตก เราจะดึง ขึ้นไหวเหรอ ไอตอนฝนไม่ตกก็ไม่มาดึง โอ้แล้วกันเลย ดูเส้นทางสิ นุ่นวัวใครอ่ะ ตั้งนานก็หนูเพิ่ง ยังจะเปิดเพลงอีกโอ้ ค่อยๆมา วางนะ เสียศูนย์หมดรถน่ะ จ้าโน โน เปิดเมน จ้าออกมานี่สิ เออ เละหมดเลยรถน่ะมุมซ้ายน่ะ ตั้งแต่เช้าอ่ะ ขับไปได้ไหมเนี่ยบอสบ้านน่ะสภาพน่ะ เออ เปิด เครียดงอตีหน่อย ได้ไหมล่ะ โอ้ ไปได้ไหมล่ะ ถูกไปสิไป เหนื่อยจังเลย ไปนู่นเลย เออ อืม ไปแล้วน่ะ โอ้ท่านผู้ชม โอเคเก็บภาพบรรยากาศไว้ เออผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ รถใครเป็นไรนั่นน่ะ คนอยู่ไหมมีแต่เสียงเพลงอยู่ เจ้าของไปไหนอ่ะ เสียงเพลงอยู่บนรถน่ะเอาแล้วเจ้าของหายไปไหนล่ะ รถใคร